ไหมครับขออนุญาต ทดสอบสัญญาณครับ
ครับท่านสมาชิกท่านใดครับ contact ครับ
ครับเป็น Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike ครับ Victor 203ครับ
ครับ Victor 203นะ ได้ครับขออีกครั้งหนึ่ง
เป็น Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike ครับ
ครับเป็น Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike นะ Victor 203อาวัสดียามค่ำคืนครับ
แจ้งข้อมูลเพิ่มเติมช่วงนี้เจ้าที่เริ่มมีการใช้น้ำกลุ่มควันเริ่มเบาบาง เหตุที่เกิดเหตุลักษณะเป็นทางการสาเหตุ
ครับสวัสดียามค่ำคืนเช่นกันครับทาง Club Station ครับทดสอบครับ
ประมาณ
รับฟังผม
ชั้น
QK ระดับใดครับผม
เราแจ้งว่าขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้เหลือเพียงเฉพาะกลุ่มควัน
ครับมาดีนะ Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike Victor 203 QOK 4 Audio ชัดเจนนะ
ของวัตถุ 20 35
ไม่ทราบ QTH ที่ใดครับ
ครับ QTH ครับเพชรเกษม122ครับณจุดประสานเหตุครับผม QTR นี้ครับ
ครับแจ้งว่าอยู่จุดประสานเหตุเพชรเกษม122เนาะ นะครับเห็น เพื่อนสมาชิกแจ้งว่าวันนี้หยุด1วันน่ะ จุดประสานเหตุเพชรเกษม122ไม่ทราบเจอวันใดหรือไม่ครับ Victor 203เป็น Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike
อ๋อเจอ
สถานบรรเทาสาธารณภัยห่างไกล
ครับ อยู่3 สถานีครับณจุดประสานเหตุครับ
ยกเลิกห่างไกลยกเลิกรัชดา36 ขณะนี้ใช้น้ำเป็นผลสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้กลุ่มควันเริ่มลดลงตามลำดับเริ่มลดน้อยลง
ครับมีอยู่ 3 สถานีเนาะอ่ะยังไงก็ ขอบคุณที่ขึ้นมาทดสอบนะ
กรณีเส้นทางห่างไกล
ทดสอบ QOK
ให้
Hotel Sierra Three Victor Quebec Mike หรือ
ยกเลิก
Victor 203 สดชื่นแจ่มใสตลอดทั้งคืนครับ
ความมาจุด 20 34
ครับผมเช่นกันครับ ภารกิจที่เหลือด้วยความราบรื่นครับ QRU 73 ครับ standby ครับ
ครับภารกิจเป็นไปด้วยความราบรื่นสดชื่นแจ่มใสครับ QRU 73 Echo 20 Alpha Victor ขับ Station standby ครับ